ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไร ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Fool พลังงานของคนธาตุลม อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันมองโลกในแง่ดี มีอิสระในตัวเอง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความหนักแน่น มีความเข้มแข็งมากๆนะคะ แม้จะพบเจอเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจ มีความเครียด มีความกังวลว้าวุ่นใจ อะไรก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งคุณได้นะคะ หากว่าคุณตั้งใจ หากว่าคุณแน่วแน่ หากว่าคุณตัดสินใจแล้ว คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไรนะคะ ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไรนะคะ การรับมือกับปัญหา การแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ใน control ของคุณ คุณจะสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ความรัก กัลยาณมิตร คู่แท้นะคะ คนที่คุณรอคอย คนที่คุณเฝ้าคอย โอกาสในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ตัวเลือกทางเลือกการสังสรรค์ การได้พบได้เจอนะคะ เป็นพลังงานของความสุขอย่างน้อยๆก็คือไม่ได้อับจนหนทางไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ The Hermit นะคะ ได้เวลาที่จะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหลังจากที่เก็บตัวเงียบ เก็บ ตัวนิ่งมาสักพักแล้วนั่นเอง ไม่สุงสิงกับใคร อยู่ตามลำพัง เยียวยารักษาหัวใจก็ได้นะคะ หากว่ามีเรื่องเศร้า มีเรื่องที่ปวดใจ คุณก็เข้มแข็งแล้วก็เหมือนกับเยียวยาตัวเองนะคะ ลุกขึ้นด้วยความเข้มแข็งของตัวเอง ถึงเวลาแล้วนะคะที่ความสุขนั้นกำลังจะเข้ามาหาคุณ โดยเฉพาะเกี่ยวกับคนรักความรัก ได้เวลาที่จะได้พบเจอใครคนใหม่นั่นเองนะคะ ได้เวลาที่จะเปิดโลกของตัวเองอีกครั้งนะคะ โดยเฉพาะโลกของหัวใจโลกสีชมพูในหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณจะได้พบเจอกับใครนะคะ ใครจะเข้ามาเป็นความสุขให้กับคุณขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Death พลังงานของคนราศีพิจิก Queen ถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา เป็นเหมือนคู่แท้เลยนะคะ คู่ที่ยังไงก็จะต้องได้มาพบมาเจอกัน อาจจะเป็น รักในอดีตชาติวนเวียนกลับมาหาคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่านะคะ มีความนิ่ง มีความเงียบ แต่ก็เป็นคนที่ไม่ได้มีอะไรซ่อนเร้น ไม่ได้อ่านใจยากนะคะ เพียงแต่ว่าจะนิ่งๆเงียบๆ แต่ว่าความคิดความรู้สึกไม่มีอะไรที่ซับซ้อน อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกเหมือนได้รับการปกป้อง ได้รับการดูแล เป็นคนขี้หึง เป็นคนขี้หวง หึงเงียบหวงเงียบนะคะ หากว่าตอนนี้คุณเป็นคนโสด บางคนก็อาจจะโสดผ่านการเลิกลา เจ็บปวดเสียใจมาก่อน บางคนก็อาจจะโสดมาสักพัก โสดเหงาๆ อยากมีใครสักคน คนที่จะเป็นรักแท้นะคะ พลังงานความสุขที่จะเข้ามาหาคุณก็เป็นคนรัก ความรักคู่แท้นะคะ คู่ที่ยังไงก็หนีกันไม่พ้น ยังไงก็จะได้มาพบมาเจอกัน มาพบมาเจอเพราะว่าโชคชะตานำพาให้มาพบมาเจอนะคะ พลังงานของ Judgment เนาะเป็นเหมือนกับ เป็นคู่ของกันอยู่แล้วนะคะ ชะตากำหนดมาอยู่แล้วว่าจะต้องได้มาพบมาเจอกัน แล้วก็เดทเนาะ เป็นเหมือนกับสิ่งเดิมๆนะคะ สิ่งเก่าๆ แต่มีเกณฑ์ว่าน่าจะเป็น คนเก่าในอดีตชาติมากกว่านะคะ ที่จะเป็นคนเก่าที่แบบผ่านการเลิกลากันมาใน ไม่นานนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็ง เป็นคนที่อดทน เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรจะต้องมีแบบแผน จะต้องมีการวางแผน ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ใช่คนที่อะไรก็ได้นะคะ แต่เป็นคนที่จะต้องมีการคิด การตัดสินใจ มีการวางแผน อะไรล่วงหน้าอยู่แล้ว เป็นคนที่มีระเบียบในตัวเอง มีความรับผิดชอบมากๆนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์จะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณด้วย บางคนก็อาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้เหมือนกัน ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นของคนโสดนะคะ ไม่ว่าจะโสดผ่านความเศร้า โสดผ่านความเหงานะคะ ความสุขของคุณก็คือการได้พบเจอกับรักแท้ คนที่เกิดมาเพื่อเป็นคู่ของคุณนั่นเองนะคะ